สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ ฝนตกวังหนึ่งนะ ที่ทำให้แผ่นดินชุ่มฉ่ำสดชื่น ที่มาเลาะมะม่วง เบิดต้นมีสามหน่วยพี่น้องเอ้ย ใส่บ้างดู มีสามหน่วย มันหล่นก่อนนะ เออ โอ้โอ้มาแล้วลงมาแล้ว ได้สามหน่วย ต้นเตี้ยอยู่ แต่มันก็เป็นหมากหน่อยมันหล่น ที่จริงหลายอยู่ตอนที่เป็นหลายๆอ่ะ บ่ได้มาเบิ้งมาดิมาเบิ้งลงไปได้เหลือเท่านี้เลย เหลือสามหน่วย เหลือสามหน่วยโคโล นี่ มะม่วงเหลือสามหน่วย เบิดต้นมีสามหน่วยพอดี โอ้ยแมงนี่หอมมันสิผลบ่ตกแล้วเนาะสิแดดแล้วเนาะ แมงอันนี้ แมงอี แมงอีแมงอ เอามะม่วงไปยำดีกว่า กินเปรี้ยวๆ ทำให้ร่างกายมีด่าง กินมะนาวค่ะ มะนาวกับมะม่วง กินรสสมค่ะที่มีรสสมนี่ แต่มะนาวน่ะจะมีด่างกว่าเพราะว่า จะทำให้ร่างกายมีด่างแล้วมันจะ ต่อสู้กับ ต่อสู้กับศัตรูที่เข้ามาในร่างกายได้ร่างกายมีด่าง มีด่าง ทำ มะม่วงโอ๊ย พังฟังว่า ทำยำมะม่วง ยำมะม่วงใส่หอมแดง ใส่หอมแดงเยอะๆเอาล่ะหอมแดงก็แก้หวัดได้ค่ะ ถ้าใครเป็นหวัดนี่ทุบๆๆหอมแดงแล้วก็เอาไปห่อใส่ผ้าแล้วก็ เอาไปอันใส่ใกล้ๆหมอนเนี่ย จะทำให้อันเฮาได้กินแล้ว เฮาจะหวัดเฮาจะ มันจะบ่แสบคอแล้วก็บ่เป็นหวัดมันจะหายพอละ ต้องทำ ยำใส่หอมแดง ยำมะม่วงใส่หอมแดง ได้สามหน่วยเท่านี้แหละกินส่งท้าย บ่ได้กินสุกเพราะว่ามันหล่นหมด ประมาณเศร้ากว่าหมากนี่แหละ นี่มันหล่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 นหมดเลยมาเบิ่งยังเหลือสามหนึ่ง สุดท้ายเลย เดี๋ยวจะยำมะม่วงกินวันนี้ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า แต่หากกะเว้าข่าวปันพังก่อน ตลาดจักสิได้เปิดบ่ เพราะว่ามีคนติดอีกแล้ว อำเภออากาศสองคนว่าซั่น แถวๆใกล้ๆบ้าน อ้อมแอมบ้านดอนทอยล่ะมี แต่ก่อนแล้วก็สามคน บัดนี้ติดอีกสองคนเป็นห้าว่าซั่น เบิ่งก่อนค่ะ จักสิได้เปิดหรือบ่ได้เปิดตลาดก็ดี เอาไว้มื้อใกล้มื้อแล้วจังสิแจ้งค่ะ มื้อนี้วันศุกร์แล้วค่ะ วันเสาร์ เหลือวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าสิได้ตัวใด สิสรุปให้เบิ่งค่ะ จะสรุปได้ทางไหนมาจะสรุปให้เบิ่งนะคะ หวย ถ้าได้หวยมาก็จะจะสรุปให้ เอาตัวน้อยเอาน้อยๆตัว เอาตัวตรงๆ เอาตัวเฮงๆปังๆนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เฮงๆค่ะ สวยๆรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ โชคดีจะเป็นของท่านทุกคนนะคะ ปรารถนามากค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรง เพราะว่ามันเข้ามาหลายโควิดก็ดี มาทางนั้นแน่ มาทางนี้แน่เนี่ย โอ้ ไปใส่ก็บ่ได้อีก เสี่ยงค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า